Hi สวัสดีทุกคนชาว Socialcam นะคะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของประเด็นที่ว่าครีมบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ โอเค <laughs> พี่อ้อมแซวอีกแล้วว่านัทพูดแบบว่าสำเนียงแบบนี้นะคะ ก็โอเค วันนี้จะมาพูดถึงครีมทาหน้าที่ทุกคนถามว่า พี่นัทคะ มีอะไรดีๆแนะนำอีกได้ไหม แน่นอนคือถ้ามีดีก็จะแนะนำแต่อันเนี้ยดีแต่ที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันแพงหน่อยนะ คือพูด สำหรับคนที่โอเคมีงบแล้วก็อยากได้ของดีจริงๆ คือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ มันไม่ได้แพงมากหรอกสำหรับ 1 ประสิทธิภาพ 2 ระยะเวลาที่มันใช้ได้อะแต่คือคนอาจจะรู้แบบโอ้ขวดละพันกว่าบาทเลยเหรอ แต่มันดีจริงๆนะเธอ แล้วมันก็ ใช้ได้นานมากอะเดี๋ยวจะให้ดูขวด นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เขาเรียกว่า San Jun Bi นะคะ สามารถ search ดูใน Google ได้เลยว่ามันที่มาอะไรยังไงเป็นยังไงแล้วดีขนาดไหน ครีมตัวนี้นะคะนำเข้าเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ก็ที่นารู้จักได้เพราะอะไรจริงๆอ่ะใช้มาตลอดระยะเวลาคือรู้จักครีมตัวนี้ อันนี้คือหมดไปแล้วอันหนึ่งนะ ก็คือใช้มาตลอดระยะเวลาการที่ทำงานที่ Stardust เพราะว่าเจอ้นเนี่ยคือคุณแม่ของพ่อลูกกวนๆนะคะถ้าทุกคนเห็นก็คือบ้านเขาจะทำบริษัททัวร์แล้วเขาก็จะแบบมีไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คือหิ้วตอนนั้นคือหิ้วกลับมาใช้เองก่อน แล้วรู้สึกว่ามันดีมากจริงก็เลยมาบอกน้องๆในห้องแต่งตัวนักร้องทุกคนอะไรเงี้ย แล้วทุกคนที่ร้านก็คือใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นตาตาทิฟฟี่นัทอะไรเงี้ย ก็คือจะใช้ตัวเซต San Jun Bi กันเนี่ยเป็นครีมบำรุงมาตลอด แล้วก็ คือแต่ที่ไม่ได้มาบอกมากล่าวเพราะรู้สึกว่าน้องๆอาจจะติดตามใน Socialcam เยอะใช่ไหมแล้วจะรู้สึกว่าแบบมัน rate สูงไปหรือเปล่าสำหรับเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆ ก็ขวดหนึ่งก็จะอยู่ในราคาแบบว่า 1,800 1,900 แต่รู้ไหมว่าใช้ทีนึงอะเท่าเม็ดถั่วแดงเอง แล้วก็แบบ คือ มันเจ๋งจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักๆเลยรูขุมขนกระชับมาก หน้าเนียนแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหวันหนึ่งตื่นมาฉันแบบบลิงก์เลยอะนะคะ เพราะว่า มันไม่มีสารใดๆที่เป็นอันตราย ไม่มีการแพ้ ไม่มีการระคายเคืองแน่นอน คือกลิ่นอ่อนโยนมากแล้วแบบ คือครีมไฮโซอะว่างั้นอะคือมันแพงแต่ว่ามันดีจริงอะ คือพิสูจน์ได้จากพวกพี่ๆหรือว่าใครที่เคยใช้พวกแบบแบรนด์ใหญ่ๆแบบว่า SK2 หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ต่างเลยนะ และคุ้มกับราคาที่ได้มาก ครีมนี้นะคะ ได้รับอนุญาตให้ไปขายบนสายการบินของญี่ปุ่นด้วยนะ คือ ถ้ามันไม่ คือสายการบินเนี้ยเขาจะเคร่งมาก ถ้ามันไม่เจ๋งจริงอ่ะ มันจะไม่ได้ไปขายอยู่บนเครื่องนั้นนะคะ ก็ สามารถหาซื้อได้ก็คือสายการบินนั้น สายการบินเดียวอ่ะ แล้วก็จะมีขายในญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตก็เริ่มเอาเข้ามาขายแล้ว แต่ว่าจะราคาแพง คือในอินเทอร์เน็ตจะขายประมาณ 2,000 up ต่อ 1 ขวดอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครอยากได้อ่ะ สั่งซื้อที่เจอ้นได้เลย พี่อ้นนะคะ เดี๋ยวจะแท็กให้ เพราะว่าแกขายอยู่ในราคาที่คุ้ม นัดก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆจริงๆ แล้วก็คุ้ม นะ มันช่วยในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำรอยสิวรอยอะไรหน้าใสรูขุมขนกระชับรูขุมขนกระชับมากหน้าเนียนละเอียด คือของดีอะนัดว่าคือตอนแรกตัวนัดก็จะซื้อแบบไปซื้อ SK2 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันตอนนี้ไม่ต้อง K2 อะไรแล้วแหละ San Jung Bi นี่ก็พอแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมดมี3ตัวนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวขัด แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอามาแล้ว เพราะว่านัดลืมว่าไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวไง ก็เลยขวดก็เลยทิ้งไปแล้ว จะเป็นตัวขัดนะคะ ตัวขัดจะเป็นเจลใสๆ ซึ่งเหมือนไม่ทำลายผิวหน้า มันจะผสมไปด้วยคอลลาเจน Q10 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบล้างหน้าแล้วก็ซับหน้าให้แห้งใช่ไหม แล้วก็แต้มตัวขัดลงไปเสร็จแล้วก็ขัดเป็นวนๆนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่า เหมือนมันเป็นขี้ไคลที่หลุดออกมาแล้วไม่ต้องถูแรงเลยนะ แบบ ตัวขัดนี่คือใช้ได้แบบ 3 วันครั้งอะไรประมาณนี้ แล้วมันเลิศมากอ่ะ มันใสมากจริงๆ แล้วก็จะมีเป็นตัวครีมบำรุงนะคะ อันนี้เป็นครีมบำรุงนะ water cream นี่เป็นแบบนี้ แสงมันเยอะไปหน่อยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้จะเห็นไหมอ่ะ โอเค water cream จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นตัวครีมบำรุงนะ ก็จะมีส่วนผสมของทองคำอะไรอย่างเงี้ย คือครีมดีอะครีมไฮโซแต่ว่าแพงอะแล้วก็ดีดีมากจริงๆสำหรับราคา สามารถใช้ได้ประมาณ 5-6 เดือนได้นะ ต่อ 1 ขวด ก็ทาเช้าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนครีมบำรุงปกติ สามารถใช้ร่วมกับครีมบำรุงที่เรามีอยู่แล้วด้วยเลย แต่ก่อนนั้นก็ใช้ร่วมกับเนี่ยเซรั่มหน้าเรียว หรือว่า Magic Wonderland คือนัทก็ทาไปด้วยเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวพื้นหลักที่วางอยู่แล้ว โอเค แล้วก็จะมีตัวพิเศษที่มันออกมาใหม่นั่นก็คือเป็นตัวซากุระ แบบนี้ มันจะมีรูปดอก นี่นะ โอเค แล้วซากุระเนี่ย มันจะออกมาแค่คอลเลกชันหนึ่งปีละครั้ง เพราะว่าเขาก็จะทำในช่วงที่ดอกซากุระ ผลิตในช่วงที่ดอกซากุระ ผลิ and เบ่งบานเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะไปหาดอกไม่ได้ที่ไหนใช่ไหมล่ะ โอเค ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้ อยากให้ถ้าคนมีงบนะ หรือว่าอยากจะลงทุนสำหรับหน้าทั้งทีอ่ะ ตัดใจซื้อลองใช้สักเซตหนึ่งอ่ะ รับรองว่าคุ้ม นัดรับประกันว่าคุ้มราคา ไม่ผิดหวังที่ซื้อแล้วก็ ใช้ได้นานแล้วก็ดีจริงนะคะ อยากให้ลองใช้กันจริงๆ ไม่เชื่อดูหน้าเจโอเลย คือ แบบนะเป็นแม่ของลูกคนแล้ว แล้วแบบว่าอายุก็ไม่ได้น้อยแต่ว่าหน้าเด็กมากอะแล้วคือผิวดีมากอะจริงๆดูใกล้ๆเขาก็ผิวดีไม่ใช่แค่ดีแค่ในกล้องนะ แต่แกใช้อันนี้มานานแล้วอะแล้วก็คืออยากขอบคุณเจ้ที่แนะนำอะไรพวกนี้ให้พวกเรา คือด้วยความที่เป็นนักร้องมันก็จะมีรายได้ใช่ไหมเราก็เลยสามารถซื้อได้ แต่ว่า สำหรับคนที่มีรายได้แล้วรู้สึกว่ากำลังถึงก็อยากให้ซื้อมาลองใช้ ส่วนน้องๆเด็กๆก็ อยากใช้จริงๆก็เก็บตังค์ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บตังค์แล้วก็ซื้อขวดหนึ่งแต่พี่นัทรับรองว่ามันคุ้มนะ คือขวดหนึ่งน้องสามารถใช้ได้เป็นครึ่งปีเลยอะ แล้วก็บอบบางอ่อนโยนลีนาลูกเจอ้นน่ะที่พ่อลูกกวนๆเขาก็ใช้นะลีนายังใช้ไม่แพ้เลยสามารถทาหน้าเด็กได้เลยอ่ะคือมันอ่อนโยนมากๆจริงๆแล้วก็ผลลัพธ์ดีมากๆคือหน้าละเอียดละเอียดมากๆแต่ก่อนหน้านะไม่ได้ดีขนาดนี้เพราะนัทแต่งหน้าบ่อยคือรู้สึกว่าคลิปนี้พูดยาวมากแต่อยากให้ลองจริงๆของแพงมันก็ดีอ่ะโอเคนะคะอยากสวยก็ต้องลงทุนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ไลน์เจอ้นไปนะสำหรับของแท้แน่นอนหิ้วมาจากญี่ปุ่นเองเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกกว่าในเน็ตอื่นๆในเน็ตคนอื่นจะขาย 2,000 กว่าขึ้นไปเจอ้นว้ายเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เจอ้นขายคือ1,000 กว่าบาทเท่านั้นโอเคนะ bye bye วันนี้ไปแล้วมีของดีๆก็อยากจะมาบอกอยากสวยต้องลงทุนนะจ๊ะ